สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนครับรายการที่เกิดขึ้นเพื่อสาระความรู้นะครับสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และก็ประชาสัมพันธ์งานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีหลายด้านมากครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าปัจจุบันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะงานท่องเที่ยวและกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีการผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนมากขึ้นคุณผู้ชมแล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่า นโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีแนวความคิดในการที่จะไปสนับสนุนนะครับ การท่องเที่ยวของชุมชนนะครับของหมู่บ้านนะฮะยกระดับครับแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์หรือว่าผลักดันนะครับให้สถานที่เหล่านั้นน่ะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าจากที่เราได้นำเสนอข่าวสารมาตลอด ท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็ได้มีโอกาสนะครับไป ร่วมงานนะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่อยู่บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งมีมากมายครับปัจจุบันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่คลองโพนะครับการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับที่ไซน้อยนะครับหรือว่าตลาดโก้งโค้งหรือว่าพี่น้องแถวบางปะหันนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายครับนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งต้องบอกเลยว่า กลุ่มงานของการท่องเที่ยวและกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับก็พยายามที่จะผลักดันนะครับให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนแบบยั่งยืนจริงๆนะครับไม่ว่าจะไปช่วยกันการประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วยกันประสานงานในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ยังไงนะฮะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ลงไปช่วย วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ไปฟังนะครับคุณสิทธิพรเกตชีพเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอาวุโสขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่า ผมเรียกกันว่าพี่ทุมเนี่ยนะครับนะฮะหรือว่าคุณสิทธิพรเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากนะครับโดยเฉพาะเส้นทางประวัติศาสตร์นะครับก็จะมีการท่องเที่ยวเนี่ยใครไปใครมาจากจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะพากันเดินทางมาเที่ยวที่อยุธยาเนี่ยก็จะมาประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการหาสถานที่ หรือว่าหาบุคลากรหามัคคุเทศก์ไปบรรยายนะให้ความรู้หลักๆเลยครับคุณผู้ชมก็จะเห็นนะไปเที่ยวอย่างทุ่งมะขามหย่องอย่างเงี้ยนี่ก็อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหรือว่าจะไป เที่ยวตามอำเภอต่างๆนะฮะบรรดาสจต่างๆเขาก็ดูแลนะครับแต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะจัดคนแนะนำจัดล่ามจัดอะไรต่างๆเนี่ยไปช่วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังนะฮะว่าคุณสิทธิพรเกตชีพนะฮะท่านเป็นเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว อาวุโสขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็จะมาบอกเล่าถึงเรื่องการสนับสนุนการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับชุมชนนะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันครับ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับ ด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญกุลนั้นท่านได้ให้นโยบายนะครับ ในการที่ปฏิบัติงานของท่านที่กลับเข้ามานั่งในตำแหน่งนายกอีกหนึ่งสมัยเนี่ยท่านได้ให้นโยบายแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ย8นโยบาย1ใน8นโยบายนั้นก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะเน้นนะครับ ในปีนี้ท่านจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน นะครับซึ่ง ทางจังหวัดเนี่ยเรามองเห็นว่าเราเนี่ยเป็นหน่วยงานจังหวัดระดับใหญ่ ซึ่งเป็นท้องถิ่นระดับใหญ่ในระดับจังหวัดเนี่ยเรามองเห็นถึงความสำคัญของชุมชนว่า ชุมชนนั้น จะยั่งยืนอยู่ได้จะเลี้ยงตัวได้นะครับรายได้ส่วนใหญ่นั้นมาจากการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นอบจ.เราเนี่ย ก็เลยมุ่งเน้นไปที่ นโยบายนี้นะครับแล้วก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ในระดับชุมชนให้มากขึ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในปัจจุบันนี้โดยกองการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับซึ่งท่านผอ.สุนิตหาสุชนนั้นเป็นผู้อำนวยการท่านก็ได้ สนองนโยบายของผู้บริหารนะครับก็เลยจัดโครงการต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ ในปีนี้นะครับในปี 68เนี่ยเราได้จัดการท่องเที่ยว ชุมชน นะครับ ซึ่งในแต่ละชุมชนนั้นก็จะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของตัวเองต่างๆมากมายนะครับตอนนี้ที่ผมดำเนินการไปแล้วเนี่ยครับ ได้จัดโครงการส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนขึ้นแล้วก็ได้ ลงไปในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชนว่าชุมชนไหนมีอะไรที่จะมาเสนอนะครับโดยประชาสัมพันธ์ไปในทาง ลงแบบ YouTube ลงเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เอามา เพื่อให้ สื่อมวลชนหรือว่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้าถึงได้ง่ายเพราะตอนนี้โทรศัพท์มือถือของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน iPhone อะไรต่างๆเนี่ยมากมายที่พวกเรานั้นสามารถจะเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวในระดับชุมชนได้เป็นจำนวนมากแล้วก็สะดวกนะครับซึ่งผิดกับทางสมัยเมื่อก่อนเราจะเป็น paper เป็นสมุดซึ่งตอนนี้เราได้โหลดหรือว่า ลดปริมาณตรงนั้นไปแทบจะไม่ได้ทำเลยก็ว่าได้จะมาทำในรูปของเป็น IT มากกว่านะครับตรงนี้ ยกตัวอย่างที่เราได้ลงไปแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนในระดับของชุมชนของโพของบางปะอินนะครับเห็ดตับเต่านะครับที่สามเรือนแล้วก็ กิจกรรมการตีมีดวิถีชีวิตของคนที่อยู่ทางโฮมสเตย์ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ไซน้อยนะครับโฮมสเตย์เกาะเกิดหรือจะเป็น เครื่องจักสานของบางปะหันนะครับแล้วก็ ที่วิถีชีวิตอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่เป็น อะไรวิสาหกิจชุมชนก็คือผ้าลายอย่างนะครับของอำเภอผักไห่นะครับวัดย่านอ่างทองเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เราได้ลงไปเพื่อที่จะไปช่วยเขาสนับสนุนไปช่วยเขาส่งเสริมในเรื่องต่างๆนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราได้จัด กิจกรรมนี้นะครับเพื่อให้ พวกเรา นักท่องเที่ยวต่างๆนั้นนะครับได้เข้าไปเข้าถึงได้เข้าถึงเมื่อเห็นแล้วก็จะสามารถที่จะ เดินทางไปที่ตามชุมชนต่างๆมากมายนะครับแล้วสำหรับ การท่องเที่ยวเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดต่างๆเลยเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างในแต่ละปีโดยเฉพาะงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็สนับสนุนแต่ละปีทุกๆปีอยู่แล้วนะครับและทางกองการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะได้ไปออกบูธนะครับเพื่อเสนอหรือว่าเพื่อไปให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆที่เดินทางเข้ามาในงานมรดกโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าอบจเนี่ย เขาทำอะไรอบจนั้น มีบทบาทหน้าที่อย่างไรในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็อยากจะเอาฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทุกๆท่านนะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ ดูแลเรื่องถนนหนทางอย่างเดียวนะครับ ดูแลแทบทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะในด้านเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ยิ่งปีนี้อย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นแล้วว่าท่านนายกท่านเน้นเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเป็นพิเศษนะครับ จริงๆผมมองว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผลผลิตมันอยู่ที่ชุมชน เขาเป็นคนที่เสนอ เรียกว่าอะไร มีสินค้าในชุมชนเขามีวัตถุดิบในชุมชนเขานะครับวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองถึงในเรื่องของเศรษฐกิจนะเขาเนี่ยแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยเพียงแต่เรานั้นเป็นหน่วยงานราชการที่เราจะไปจับเขาขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับไปเน้นไป ดูว่าเขาจะทำอะไรแล้วก็ไปดึงสินค้าดึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาเนี่ยเอาออกมาให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้ว่าเฮ้ยภูมิปัญญาของเขาเนี่ยน่าสนใจนะเขาประกอบอาชีพแบบนี้นะเขามีวิถีชีวิตอย่างนี้นะบางบ้านเนี่ย เอาวิถีชีวิตที่ตัวเองอยู่ริมน้ำนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สายน้ำก็อะไรที่มันอยู่ริมน้ำเขาก็จะมานะครับปลูกผักปลูก สินค้าต่างๆนะครับหัตถกรรมต่างๆที่มันเป็นวิถีชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือมันเป็นสิ่งที่เขาถนัด เมื่อเขาถนัดนั้นน่ะแล้วถูกหน่วยงานราชการเข้าไปส่งเสริมมันจะเกิดความยั่งยืนแต่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานราชการในระดับจังหวัดหรือระดับอำเภอตำบลต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับ วิถีชีวิตพวกนี้เขาก็จะอยู่แทบไม่ได้เลยผมมองว่าเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ถ้าไม่มีหน่วยงาน ราชการเข้าไปสนับสนุนหรือว่าไปส่งเสริมเขานะครับเพราะฉะนั้นมันจะยั่งยืนได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับในฐานะที่ตัวผมเองนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวอาวุโสของอบจเนี่ยก็อยากจะฝากท้องถิ่นในระดับตำบลในระดับอำเภอว่า ให้ลงไปสนใจให้ลงไปช่วยเขาดูด้วยว่าอะไรที่เขาทำขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดประโยชน์กับชุมชนเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นของเราเนี่ยนะครับควรจะสนับสนุนเขานะครับเพราะว่าเมื่อเขามีพี่เลี้ยงนะครับงานนี้มันมีพี่เลี้ยงเนี่ยเขาจะเดินไปได้อย่างสบายแล้วงานที่เขาทำผลิตภัณฑ์ที่มันออกสู่สายตาประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นงานที่ perfect แล้วเขาก็ดีใจแล้วเขาก็ภูมิใจที่ผลงานเขาออกมานะครับก็จะฝากไว้นะครับตอนนี้ โอ้เยอะแยะเลยครับในเรื่องของการท่องเที่ยวชมเนี่ยงบประมาณต่างๆแล้ว ถ้าเรามองว่าเป็นอันนี้ทางอ้อมนะเป็นทางอ้อมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราก็ดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วถูกไหมครับถนนหนทางต่างๆหลายเส้นหลายสายที่เราเข้าไปปรับปรุงบูรณะฟื้นฟูขึ้นมานะครับสถานที่ต่างๆสนามกีฬาอาคารไม่ว่าจะเป็นลานวัดลานคอนกรีตถนนต่างๆที่ใช้งบประมาณของอบจ.อันนั้นเนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานและมันจะเป็นผลทางอ้อมกับการท่องเที่ยวเมื่ออบจ.นั้น อนุมัติงบประมาณลงไปในแต่ละพื้นที่นั้นนะครับสิ่งที่มันได้ตอบรับกลับมาก็คือการเดินทางที่จะเข้าสู่พื้นที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นก็สะดวกสบายขึ้นนะครับจะสะดวกสบายขึ้นเคยมีทางลูกรังก็กลายเป็นทางคสลไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ศาลาต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นที่วัดไม่ว่าจะเป็นที่อนามัยต่างๆเนี่ยที่อบจ.ลงไปช่วยเหลือไปสนับสนุนต่างๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับตรงนี้ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเขาจะยั่งยืนได้เนี่ยหนึ่งนะครับเขายั่งยืนหนึ่งเขาต้องมีกลุ่มนะครับอย่าทำคนเดียวนะครับอันนี้ขออนุญาต ฝากทางสื่อผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่คิดที่จะทำ โครงการต่างๆในชุมชนนะครับว่าหนึ่งเราอย่าทำคนเดียวเราจงจับกลุ่มกันทำและกลุ่มนั้นจะต้องมีวิสัยทัศน์ไปในทางเดียวกันมีจุดประสงค์ไปในทางเดียวกันนะครับคือเรียกว่าจุดมุ่งหมายอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายไปในทางเดียวกันเรามีผลิตภัณฑ์เราลองมาคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรสมมุติว่าเราจะทำดอกสโหนหางไก่นะครับดอกสโหนหางไก่เราก็ทำดอกสโหนหางไก่ไปเลยทำให้มันแบบ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาไปเลยวิสาหกิจชุมชนบางปะหันเขาทำงอบนะครับเราจะเห็นว่า บางทีเนี่ยงอบเนี่ยที่เราเห็นที่เรามาสวมกันเนี่ยใบ100กว่าบาทหรือไม่ถึง100เนี่ย เรารู้ไหมว่าวิธีการกรรมวิธีในการทำเนี่ยมันยากมากนะครับบ้านนี้ถนัดทำลังงอบบ้านนี้ถนัดเย็บงอบบ้านนี้ถนัดทางทาย้อมสีงอบบ้านนี้ ถนัดทาง อะไรอ่ะจะดูแลเรื่องศิลปะของงอบหรือว่าออกแบบรูปทรงของงอบเพราะฉะนั้นแต่ละคนนั้นจะมีความสามารถมีความรู้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นผมอยากให้รวมกลุ่มกันครับรวมกลุ่มกันแล้วก็เมื่อรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยนะครับหน่วยงานราชการในระดับตำบลในระดับอำเภอในระดับจังหวัดเนี่ย เขาก็จะลงมาช่วยเหลือจะลงมาดูแลแต่ถ้าเกิดเรา โดโดมาบ้านเดียวเลยนะครับแล้วเรายื่นสินค้าหรือว่ายื่นผลิตภัณฑ์ให้ก็ดูว่าเฮ้ยช่วยหน่อยว่าเนี่ยผมทำสบู่ขึ้นมาหนึ่งก้อนอยากจะให้ช่วย เอาสบู่นั้นไปขึ้นอยู่ในตลาดของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่เมื่อก่อนจะเป็นโอท็อปถูกไหมครับตอนนี้คำว่าโอท็อปเนี่ยแทบจะหายไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะมาในแนวของวิสาหกิจชุมชนเราจะทำขนมถ้าทำอะไรก็ได้ครับในชุมชนของเราและเราทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องใช้ วัตถุดิบจากที่อื่นใช้วัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนเรานี่แหละมันจะยั่งยืนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้วัตถุดิบในชุมชนเรา วันหนึ่งเราจะต้องวิ่งไปหาวัตถุดิบที่อื่นมาเนี่ยถ้ามันขาดแคลนตลาดขึ้นมาเราก็ไปแทบไม่สะดวกนะครับตรงนี้ที่จะฝากชุมชนไว้ว่าควรจะนะครับนำวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองในท้องถิ่นตัวเองในชุมชนตัวเองนะครับแล้วมาประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งอย่างอะไรก็ได้แต่เราเวลาเราทำเนี่ยเราควรจะรวมกลุ่มกันแล้วก็เราก็ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการภาครัฐคือท่านก็แนะนำมาในฐานะที่เราเนี่ยดำเนินตาม นโยบายนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว1ใน8นโยบายที่นายกได้แถลงต่อสภาไว้นะครับส่วนคำแนะนำของนายกนั้นนะครับนอกจากเป็นคำแถลงนโยบายแล้วเราเนี่ย ก็รับลูกมาปฏิบัตินะครับแล้วท่านก็ ลงมาดูแลนะครับลงมาดูแลโครงการต่างๆนะครับเวลาเราเสนอโครงการอะไรขึ้นไปเนี่ยนายกท่านจะอนุมัติทันทีเลยถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนนะครับท่านจะ ไม่ขวางหรือว่าท่านจะไม่มีข้อสงสัยว่าโอเคนะครับโครงการนี้มันไม่ดีเลยท่านไม่เคยพูดนะครับโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนายกท่านยินดีและนายกท่านก็เต็มใจในการที่จะ ให้พวกเราเนี่ยเอางบประมาณที่ท่านอนุมัติลงมาเนี่ยเอาไปลงทำกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นนี่ก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งล่าสุดเลยก็คือเย็นนี้นะครับเย็นนี้ทางกองการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราก็ได้จัดการ ประกวดมิสเตอร์อยุธยานี่ก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือหลังที่เราประกวดแล้วนะครับผู้ที่เข้ารอบ20 คน ก่อนที่จะตัดสินในวันที่30 สิงหาเนี่ยผู้ที่เข้ารอบเนี่ยคุณจะต้องลงไปตามอำเภอแต่ละอำเภอเพื่อไปดึงเอา ของดีแต่ละอำเภอนั้นออกมานะครับเป็นการเหมือนเก็บตัวนักผู้เข้าประกวดเมื่อเก็บตัวผู้เข้าประกวดในแต่ละคนนั้นจะไปลงแบ่งกันลงแต่ละอำเภอ16 อำเภอแล้วก็จะไปดึงเอาภูมิปัญญาหรือว่าสินค้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งต่างๆที่สำคัญ เอาออกมาให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวโลกได้รู้ว่าเฮ้ยอำเภอผักไห่มีอะไรดีอำเภอบางปะอินมีอะไรดีอำเภอมหาราชบางปะหันทั้งหมด16อำเภอนั้นมีอะไรดี นักผู้ที่เข้าประกวดทุกคนนั้นนะครับไอ้ที่จะต้องเป็นมิสเตอร์อยุธยานั้นจะไปดึงมานะครับภายหลังจากวันนี้นะจะไปดึงมาและเราก็จะรู้ละว่า อำเภอไหนมีอะไรดีโดยผ่านผู้เข้าประกวด ซึ่งเราใช้คำว่ามิสเตอร์อยุธยานะครับเย็นนี้ก็จะได้ลงนี่ได้เปิดโครงการเย็นนี้แล้ว สิ่งที่ อยากฝาก พี่น้องประชาชนชาวพระนครศรีอยุธยา อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะเป็นจังหวัดที่ นะครับเป็นจังหวัดที่ เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวนั้นมันเปิด 24 ชั่วโมง นะครับมันไม่มี ถึงโบสถ์จะปิดแต่เราก็มาไหว้พระมาอะไรนอกโบสถ์ก็ได้นะครับแล้วโบราณสถานต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกนะครับแล้วก็วันที่ 12 ถึง 21 ธันวานี้จังหวัดก็ได้จัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกก็ฝากพี่น้องชาวอยุธยานั้นได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าอยุธยาเราจะจัดงานมรดกโลกเพื่อนะครับเฉลิมฉลองความเป็นมรดกโลกของไทยนะครับซึ่งเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทยที่ถูกองค์การยูเนสโกนั้นประกาศยกทะเบียน ยกขึ้นเป็นมรดกโลกในวันที่ 13 ธันวาคม 2534 เป็นต้นมาปีนี้ก็ครบปีที่ 33 นะ 33 ผมว่าปีที่ 33 แล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องอยุธยาช่วยกันประชาสัมพันธ์และโปรโมทอยุธยานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจงทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพราะเราเป็นอยุธยาเราเป็นคนอยุธยานะครับใครก็ตามที่มาจากต่างจังหวัดจะมาขอความช่วยเหลือความอะไรต่างๆโปรดนะครับโปรดเห็นเขาเป็นพี่น้องของเราและก็เขาเป็นแขกที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะครับฝากตรงนี้ว่าขอให้ทุกคนนั้น ปฏิบัติตนเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวดีๆนะฮะจากรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ